ตอนทีมกู้ภัยของเมืองบรูม ว่าไงคลินี่อรุณสวัสดิ์นะ
อรุณสวัสดิ์ครับ
ทุกคนหวัดดี
สวัสดีโพลี่
อ่าอีกแล้วสปุกกี้จอดเลยเส้นตลอดเลยอะทำแบบนี้มันอันตรายนะรู้ไหม
จริงด้วยอ่ะ <laughs> ฉันต้องไปก่อนนะโพลี่
bye bye สปุกกี้
แล้วเจอกันนะโพลี่
แล้วเจอกันขอให้สนุกนะสคูบี้หวัดดีครับ
ท่าทางวันนี้นายคงยุ่งสินะ
ต้องไปลาดตระเวนประจำวันนะนะแล้วนายอะฮะ
ไม่มีอะไรมากหรอกฉันเป็นแท็กซี่ที่เจ๋งที่สุดอยู่แล้ว
ถ้ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นติดต่อฉันได้ตลอดเวลาเลยนะ
เข้าใจแล้วล่ะสู้เขานะโพลี่
ขอบใจมากนะไว้เจอกันใหม่
ไฟดับแล้ว
ไฟดับแล้ว
ขอบใจมากเลยนะรอยถ้าไม่ได้เธอช่วยเอาไว้ไฟคงลุกลามมากกว่านี้นะ
อย่างที่เห็นไฟไหม้แค่นิดเดียวมันก็เป็นอันตรายได้ดีที่ผมมาเจอก่อน ว่าแต่บรูเนอร์แผลไฟไหม้ไม่เป็นไรนะ
คือว่าอันที่จริงก็ไม่ค่อยโอเคนักหรอกครับเฮ้ย
ฉันบอกแล้วไงว่าห้ามแตะต้องอะไร
นั่นสิ
ทำไงดีอะรอย
ไม่ต้องห่วงหรอกแอมเบอร์คงใกล้มาถึงแล้วอะ
แอมเบอร์
เฮลลี่
วิ่งเร็วจังอะจะรีบไปไหนเหรอ
ฉันจะรีบไปไซต์ก่อสร้างนะบรูเนอร์เขาบาดเจ็บนะ
เอองั้นเหรอถ้างั้นเธอรีบไปเถอะนะ
อืมไม่ค่อยเจอกันนะเฮลลี่
โชคดีนะแอมเบอร์
อ๋อ เฮลลี่
สวัสดีสามสหายโทรศัพท์ฉุกเฉินใช้ไม่ได้เหรอ
ใช่แล้วใช้ไม่ได้เลยอะ
ขนาดมีสถานการณ์ฉุกเฉินเรายังรายงานแจ้งใครไม่ได้เลยล่ะ
ฉันชักจะกังวลแล้วสิ
ฉันกังวลกว่านายซะอีกนะ
พูดอะไรแบบนั้นฉันจะหากังวลที่สุดนะ
เออ
ฉันหาที่กังวล
เออ
ฉันกังวล
เออนี่ทุกคนใจเย็นๆก่อนนะฉันจะรีบซ่อมโทรศัพท์ให้เดี๋ยวนี้ล่ะ ฮึบเอาละ อืม อ่ะ เอาละเสร็จแล้ว ตรวจดูซิว่าใช้ได้ไหม
ค่ะทีมหน่วยกู้ภัยค่ะ
จินได้ยินฉันชัดไหม
อืมชัดแจ๋วเลยล่ะเห็นภาพเธอชัดด้วย
งั้นดีเลยฉันซ่อมเสร็จแล้วล่ะ
เก่งมากเลยเฮลลี่
ไม่มีปัญหาฉันจะรีบกลับไปสถานีนะ ฉันไปก่อนนะ
บาย
เฮลลี่
สวัสดี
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 สวัสดี อืม โอ้แย่แล้วทำไมไม่ระวังเลยนะ
เกิดอะไรขึ้น
เหรอเทอรี่
เออไม่มีอะไรหรอกก็แค่ชนท้ายนิดหน่อยเอง
ก็ระวังหน่อยสิ
เข้าใจแล้วล่ะช่วยเอาสัมภาระลงให้หน่อยนะ
พวกเรากลับมาแล้ว
ทุกคนทำดีมากสถานการณ์เป็นยังไงบ้าง
วันนี้ในเมืองไม่มีอะไรน่ากังวลนะอ๋อจริงสิรอย ได้ยินว่าเกิดไฟไหม้ที่ไซต์งานคุณบิลเดอร์งั้นเหรอ
ใช่โชคดีที่ฉันไปเจอทันเวลาและไม่เสียหายอะไรมาก
ได้ยินว่าบรูโน่บาดเจ็บด้วยเขาไม่เป็นอะไรใช่ไหม
เขาก็แค่โดนถ่านไหม้นิดหน่อยนะแต่ซ่อมแล้วคงจะหายเป็นปกติละ
ถ้าแบบนั้นก็ค่อยโล่งใจหน่อยโทรศัพท์ฉุกเฉินที่ท่าเรือก็ซ่อมเสร็จแล้ววันนี้ทุกอย่างถือว่าไปได้สวยเลยนะ
เสร็จเรียบร้อย
ถ้างั้นคุณก็เดินทางได้แล้วล่ะ
ดูแลตัวเองด้วยนะครับ
โชคดีนะเทอรี่
ขอบใจมากเลยนะ เงอเด้อ โอ้โอ้ถึงทางโค้งแล้วสินะต้องลดความเร็วลงหน่อยแล้วล่ะ โอ้โอ้ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ยเฮ้ยทำไมความเร็วมันลดไม่ได้ล่ะเนี่ย
วันนี้มีจดหมายต้องไปส่งเยอะเลยสิ
ระวัง
อ้า อ้า นี่มันอะไรกันล่ะเนี่ย
เอาแล้วทุกคนวันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะพรุ่งนี้ค่อยมาทำใหม่
ครับ
ครับ
ครับ เฮ้ยโอ้หลบไปทุกคนหลบไป ว้าย
โอ้ยเหมือนมีอะไรบางอย่างผ่านหน้าเราไปใช่ไหมเนี่ย
อืมดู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 ดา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 ดูดูดูดาดา
ระวังนะครับ
เดี๋ยว
ขอโทษที
เออ
ใครก็ได้ช่วยหยุดฉันที ว้าย
เดี๋ยวแย่แล้วสถานการณ์ฉุกเฉินต้องรีบแจ้งเรื่องนี้ก่อนเออเออ โทรศัพท์อยู่ที่นั่น
ค่ะหน่วยกู้ภัยจินค่ะ หวัดดีเคป
จินเออเกิดเรื่องใหญ่แล้วเทอรี่อยู่ในอันตราย
อะไรนะไหนช่วยเล่ารายละเอียดหน่อยสิ เหตุฉุกเฉินเหตุฉุกเฉิน เทอรี่วิ่งไปรอบเมืองตะโกนว่าให้ช่วยหยุดเขาทีต้องมีอะไรเสียแน่ๆเลยสมาชิกทุกคนเตรียมตัวออกปฏิบัติการ
เข้าใจแล้ว
เข้าใจแล้ว
เฮลลี่ช่วยตรวจสอบตำแหน่งของเทอรี่ให้ทีนะ
เข้าใจแล้ว อืม
ใครก็ได้ช่วยหยุดฉันที
ฮะ เจอเขาแล้วล่ะ
เฮ้ย
ฮอลลี่เทอรี่ออกจากทางหลวงแล้วกำลังมุ่งหน้าเข้าสะพานหินหมายเลขเจ็ด
เข้าใจแล้วเฮลลี่
พอลลี่ถ้าใช้เส้นทางหมายเลขสองมันน่าจะไปถึงเร็วกว่าเราเหลือเวลาไม่มากแล้วนะ
เอางั้นก็ได้เราต้องถึงก่อนเทอรี่และพยายามหยุดเขาเฮลลี่จับตาดูเขาไว้นะอย่าให้คลาดนะเราจะไปรอเขาที่ถนนสะพานหินเอง
เข้าใจแล้ว เทอรี่
โอ้โอ้เฮนรี่ฉันหยุดตัวเองไม่ได้ช่วยหยุดฉันทีเถอะ
ไม่ต้องห่วงนะเทอรี่หน่วยกู้ภัยกำลังมาช่วยคุณแล้ว
โอ้
ใจเย็นๆแล้วก็เดินหน้าไปก่อนนะ
เออเออเออฉันเข้าใจแล้ว เฮ้ย
เฮ้ย
ฮึบ เฮ้ย
เฮ้ย เอาละเฮลลี่สถานการณ์เป็นไงบ้าง
ตอนนี้เขาลงเขาไปแล้วล่ะ
เข้าใจแล้วรอยแอมเบอร์พร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อม
เย้ยว้ายว้าย เย้ย ระวัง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 
ลงมือเลย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
แอมเบอร์อดทนไว้นะอย่าเพิ่งปล่อย
เข้าใจแล้ว
อย่าว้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 าย อย่าโอ้โห
เทอรี่คุณปลอดภัยแล้วล่ะนะ
ฉันรอดตายแล้ว
เอาล่ะปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วแต่ว่าต่อไปต้องตรวจสอบสภาพให้ดีก่อนนะ
ขอบใจมากเลยนะแอมเบอร์ เฮ้ยวันนี้น่ากลัวจริงๆเลยถ้าไม่ได้พวกเธอแล้วก็ฉันคงแย่แน่ไม่อยากคิดเลยว่าฉันจะอยู่ในสภาพไหนตอนนี้คงจะเละเป็นโจ๊กเลยล่ะเฮ้ยขอบใจมากๆเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอกนะดีใจที่คุณปลอดภัยนะ
นั่นสิ
นี่เทอรี่เมื่อไหร่ที่คุณต้องการความช่วยเหลือโทรหาเราได้นะ
เราจะรีบไปช่วยคุณไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน
เข้าใจแล้วล่ะฉันต้องขอบคุณพวกเธอจริงๆที่ช่วยชีวิตฉันเอาไว้
ยาฮู การช่วยเหลือคนอื่นทำให้มีความสุขนะว่าไหม
จริงด้วย
ขอบใจมากๆเลยนะ
ลุยกันเลย เตรียมความพร้อมกับทีมผู้กล้าโรโบคาโพลี ทุกทุกครั้งที่เรียกหาพวกเขาจะมาหาเราเสมอ คือพื้นแท้ของพวกเราโรโบคาโพลี เมื่อไร ต้องการให้ช่วยพวกเขาจะมาทุกเวลา โพลีว่องไวและยังกล้าหาญ แข็งแกร่งกว่าใครทั้งนั้นแอมเบอร์ใจดีและมีไหวพริบเฮลลี่คนนำทางอยู่บนท้องฟ้า พร้อมช่วยเหลือทีมกู้ภัยผู้กล้าหาญโรโบคาโพลี กล้าเผชิญหน้าเรื่องใดไม่ยากพวกเขานั้นพร้อมจะแก้ไข เพื่อนแท้ของเราทุกคน โรโบคาโพลี ส่งเสียงเรียก ให้นักกึกก้องโรโบคา โพลี